เดินทางมาบันทึกภาพประวัติศาสตร์ครั้งนี้ การถ่ายทอดสดพร้อมกันนะคะที่บริเวณด้านหน้าจุดสตาร์ทของเราค่ะแต่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของการปล่อยตัว เราจะปล่อยตัวพร้อมกันเลย
แม่แม่ไปอยู่ข้างหลังด้วย ค่ะปลูกฝังลูกๆยังไงในการออกกำลังกาย เห็นบอกว่าล่าสุดก็เพิ่งไปปั่นมา ค่ะไปทั้งครอบครัวเลยโอ้ทำส่งปีตูนคะวันนี้ปีปีตูนเป็นพี่ของปีแสงใช่ไหมลูกปีตูนอายุเท่าไหร่คะ
นะครับเนื่องจากว่าวันนี้ผู้ปั่นจักรยานนักปั่นจักรยานก็ประมาณ ห้าพัน กว่าท่านที่ลงทะเบียนไว้
เลิศ และร่วมด้วยกับทางในส่วนของนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีดร.พันพงศ์ทิพยเสวตครับได้ร่วมกันมาปั่นประวัติศาสตร์ชาติไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของจังหวัดสระบุรีเราครับมีผู้ร่วมขบวนในวันนี้ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนที่ลงทะเบียนและยังมีพี่น้องประชาชนผู้พิการก็ยังมามีจิตศรัทธาในเรื่องของการปั่นเพื่อเฉลิมฉลอง พระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ดังนั้นแล้วจะเห็นได้ว่าในส่วนของจังหวัดสระบุรีนั้นความพร้อมในการโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนาย
นั่งดีๆบันทึกภาพที่สวยหน่อยว่าพิธีกรหญิงนี่นั่งแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วค่ะตั้งแต่แปดโมงเช้าต้องบอกว่า
ขาอ่อน อ่า โอ้แข็งแรงจริงๆนะฮะช่างภาพอยู่ทางด้านโน้นบันทึกภาพเลยนะครับ
เท้า
นะฮะ
ปั่นน่ารักมากเลย
เออเด็กเยาวชนขี่ไม่ได้ก็แหมนั่งซ้อนคุณพ่อก็ยังดีนะฮะโอเคคันนี้แหละเนาะที่เราเจอเนาะหน้าหน้าสารกลางเมื่อตอนกลางวันอ้าวก็มากันเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นอีกชมรมหนึ่งเห็นไหมมีเสื้อเป็นชมรมเดียวกัน
อ่าต้องขอขอบคุณทุกชมรม
นะครับ ครับ
ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเลยนะคะที่ท่านได้มาร่วมกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้
ครับโน่นคุณขาไม่ถึงขาไม่ถึงครับ
ว้าวคันนั้นก็มาค่ะน้องหมาน่ารัก
อ่า อ้าว อ้าวมีมาด้วยนี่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 นะครับโอ้โหใส่แว่นด้วยขบวน
น่ารักมากเลยนะคะ
อ่านู่นอีกคันหนึ่งอ่าคุณแม่นั่งขี่มาด้วยทักทายกันคุยกันไปมันเป็นความสุขนะน้องแนนเนื่องจากว่าการลงทะเบียนเนี่ยแค่เท่าไหร่นะไม่กี่วันเองสองถึงสิบเนาะ
สองถึงสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
นะ ครับบางท่านก็อยากจะลงทะเบียนแต่ว่า
เมตรค่ะ
น้องหมามาด้วยอ่าค่อยๆนะครับไม่ต้องปั่นเร็วครับเพราะว่าด้านหน้ามีพระคุณเจ้าพรมน้ำมนต์อยู่ อ่า ความเป็นสิริมงคลเสื้อที่ท่านได้รับก็เป็นสิริมงคลแล้วเป็นเสื้อพระราชทานเข็มกลัดพระราชทานสายรัดพระราชทานนะครับแล้วก็บัตรประกันชีวิตนะครับที่ได้รับพระราชทานมาสี่อย่างนะฮะสี่อย่างวันนี้ได้รับน้ำมนต์อีกแล้วตอนเย็นขบวนที่สองกลุ่ม บี เดี๋ยวใจเย็นให้ใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นให้รถพยาบาลไปก่อน